พระราชพิธีราชาภิเษกสมรสของพระราชาธิบดีจิกมี่แห่งภูฏานผ่านมาครบ1 เดือนแล้วนะครับซึ่งทีมข่าวของสำนักข่าวไทยได้เดินทางกลับไปที่ภูฏานอีกครั้งเพื่อไปตามรอยแห่งความรักความสุขณดินแดนแห่งนี้นะครับบอกข่าวเล่าเรื่องไม่พลาดที่จะให้คุณผู้ชมได้สัมผัสความสุขในครั้งนี้ได้ร่วมดื่มด่ำแห่งความสุขพร้อมๆกันในช่วงเล่าเรื่องครับ
วันที่ 9 พฤศจิกายน 2554 ทุกคนมาพร้อมกันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตั้งแต่เช้ามืด เพื่อเหินฟ้ามุ่งหน้าสู่เมืองพาโรประเทศภูฏาน ประเทศเล็กๆที่แทรกตัวอยู่ในแนวเทือกเขาหิมาลัย อันปกคลุมไปด้วยหิมะขาวบริสุทธิ์ ทอดยาวสลับซับซ้อนสุดสายตา ก้าวแรกบนพื้นแผ่นดินภูฏาน ทุกคนสัมผัสได้ถึงอากาศที่สดชื่น และยังได้รับการต้อนรับด้วยผ้าบางเบาสีขาว พร้อมเข็มกลัดที่ระลึกงานพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ผูกใจเราไว้กับดินแดนแห่งนี้ รถบัสที่มารับพาเรามุ่งหน้าไปที่พาโรซอง ป้อมปราการเด่นตระหง่านอยู่ในหุบเขาที่เป็นทั้งศูนย์กลางการบริหารของเขตพาโร และวัดประจำเมืองสร้างขึ้นเมื่อปี 1645 มื้อเที่ยงวันแรกเราพักรับประทานอาหารพื้นเมืองแบบปิกนิกที่ใต้ต้นไซเปรส ชาวภูฏานได้ชื่อว่าเป็นคนซื่อตรง แข็งแกร่งดุจเดียวกับต้นสนไซเปรส ที่ยืนหยัดและงอกงามได้ในทุกพื้นที่ และยังยึดมั่นในศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณีดำรงชีวิตด้วยวิถีพุทธตันตรยาน ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อาหารส่วนใหญ่จึงเป็นพืชผักผลไม้ ไข่ไก่และนมส่วนเสื้อผ้าเครื่องใช้ไม้สอยก็ล้วนทำเองใช้เอง เหลือเก็บไว้ขายเป็นรายได้เสริม ทุกบ้านเรือนกินอยู่อย่างพอเพียง บ่ายแก่ๆเราเดินทางไปที่วัดที่ชูลาคัง วัดเก่าแก่ในสมัยศตวรรษที่ 7 ร่วมกันจุดตะเกียงน้ำมันเนย 108 ดวงถวายเป็นพุทธบูชา และเดินหมุนกงล้อมนตรา ซึ่งภายในบรรจุบทสวดมนต์ การหมุนแต่ละรอบเปรียบได้กับการสวดมนต์ครบหนึ่งจบ จากนั้นจึงเข้าที่พักโรงแรมอูมาพาโรซึ่งสวยงามและเงียบสงบในป่าสนบนเทือกเขาเมืองพาโร รุ่งเช้าเราได้ไปชมวิวบนยอดเขาสูง การเดินทางต้องผ่านเส้นทางคดเคี้ยว จุดชมวิวแรกคือเชเลล่า ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 3,988 เมตร จากที่นี่เรามองเห็นยอดเขาจูโมฮารีที่สูงถึง 7,300 เมตร เห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนไกลสุดสายตา สีฟ้าสดใสของท้องฟ้าหน้าหนาวตัดกับธงมนตราหลากสีที่ผูกโยงไว้โดยรอบ จากนั้นจึงเดินทางต่อไปยังกรุงทิมพูเมืองหลวงของภูฏาน ผ่านบ้านเรือนมากมาย ข้างทางยังเห็นสายน้ำเชี่ยวกราก พลังงานสำคัญที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ทั้งใช้ในประเทศและส่งขายต่างประเทศสร้างรายได้ การเขียนจดหมาย ส่งโปสการ์ด และซื้อสแตมป์ภูฏานเป็นกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ สแตมป์ภูฏานขึ้นชื่อในเรื่องความสวยงาม ยิ่งไปกว่านั้นเรายังถ่ายภาพของเราทำเป็นสแตมป์ที่ระลึกได้ด้วย ที่ทิมพูเราได้ขึ้นเขาไปนมัสการพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของภูฏาน ซึ่งรัฐบาลสิงคโปร์สร้างเพื่อเชื่อมสัมพันธ์สองประเทศ และยังไปเยี่ยมชมสวนมิตรภาพไทยภูฏาน เห็นศาลาไทยตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางชุมชนภูฏานแล้วปลื้มใจ ต่อจากนั้นจึงเดินทางไปที่ทาชิโชซอง ที่ตั้งที่ทำการรัฐสภา กระทรวงทบวงกรมต่างๆ และองค์กรสงฆ์ที่สำคัญคือเป็นที่ทรงงานของสมเด็จพระราชาธิบดี ด้านหน้ามีธงชาติภูฏานผืนใหญ่โบกสะบัด วันที่ 11 พฤศจิกายน เราก็ออกเดินทางไปแสวงบุญที่วัดตักซัง หรือไทเกอร์เนส สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนผาสูง ที่องค์คุรุปัทมสัมภวะ ขี่หลังเสือเหาะมาบำเพ็ญภาวนา กว่าจะไปถึงต้องอดทนเดินและปีนเขาสูงที่คดเคี้ยวไปมาเป็นระยะทางถึง 5 กิโลเมตร เส้นทางที่สูงชันด้านหนึ่งเป็นเหวลึก ประกอบกับอากาศเบาบางทำให้ใจหายและหายใจลำบาก จากนั้นจะไปที่ย่านการค้าเมืองพาโรเพื่อซื้อของฝากของที่ระลึก เช่นผ้าทอมือ กงล้อมนตรา ผ้าพระบทหรือทังกา ซึ่งเป็นผ้าทอ ผ้าปักหรือผ้าเขียนสีเรื่องราวในพระพุทธศาสนา เครื่องประดับหินหลากสี และภาพวาดภาพถ่าย ล้วนราคาค่อนข้างสูงเพราะเป็นงานทำมือ คืนนี้ที่ภูฏานพระจันทร์เต็มดวง พวกเราแต่งชุดพื้นเมืองภูฏาน ผู้หญิงสวมคีราสีสันสดใส ผู้ชายสวมโกดูสง่างาม อิ่มเอมกับบรรยากาศอาหารค่ำใต้แสงจันทร์และนาฏศิลป์ภูฏานที่สวยงาม ก่อนเดินทางกลับ เรายังได้ชมรายการพิเศษทางโทรทัศน์ งานเฉลิมพระชนมพรรษา 56 พรรษา วันที่ 11 เดือน 11 ปี 2011 ของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยนัมเกลวังชุก พระราชบิดาของสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ปัจจุบัน เติมเต็มความรักและความสุข ณ ดินแดนภูฏาน ดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า ที่เน้นความสุขมวลรวมของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ
วันนี้หมดเวลาของบอกข่าวเล่าเรื่องแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้า 6:20 น.เช่นเดิมครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ